สนับสนุนโดย ปตท กระทรวงสาธารณสุข 30 บาทยุคใหม่เพิ่มคุณภาพ และ www.bangkokvoice.com
ค่ะกลับมาพบกับถอดสลักข่าวกับดิฉันสุดารังคุพันธ์ในช่วงสุดท้ายนะคะวันนี้เราอยู่กับคุณวาดดาวจากกลุ่มกวีราชนะคะซึ่งกำลังจะเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ร่วมกันจัดศิลปะเพื่อเสรีภาพนะคะก็จะมาถามนะคะในฐานะของคุณวาดดาวที่ทำงานด้านศิลปะแล้วก็เป็นนักกิจกรรมด้วยนะคะขณะนี้ประเด็นของเรื่องของ
ค่ะ
ภาพเนี่ยแหละนะคะของ ประชาชนซึ่งขณะนี้ก็ยังมีนักโทษการเมืองอยู่ในประเทศไทยแล้วก็มีประเด็นที่พูดกัน เป็นประเด็นที่ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนสำคัญขณะนี้ก็คือเรื่องของการนิรโทษกรรมให้กับประชาชนนะคะล่าสุดนั้นนะคะก็มีหลายๆกลุ่มที่ไปจัดกิจกรรมอย่างเช่นแนวร่วม 29 มกราคมปลดปล่อยนักโทษการเมืองได้ไปจัดกิจกรรมเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่เรือนจำหลักสี่แล้วก็เรือนจำพิเศษกรุงเทพโดยมีการไปเยี่ยมนะคะนักโทษการเมืองทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงนะคะแล้วก็ต้องการที่จะเสนอกับสังคมว่าการให้อภัยแล้วก็การที่ทำความเข้าใจระหว่างผู้ที่เป็นเหยื่อทางการเมืองด้วยกันเนี่ยนะคะเป็นสิ่งจำเป็นตรงนี้มองการนิรโทษกรรม ในสังคมไทยเนี่ยเห็นด้วยไหมคะกับการที่จะมีการนิรโทษกรรม
ค่ะในกรณีการนิรโทษกรรมในภาคประชาชนแน่นอนว่า
ค่ะ
เราทำงานในศิลปะเราก็เป็นประชาชนคนหนึ่งก็ต้องเห็นด้วยอยู่แล้วในส่วนของภาคประชาชนโดยเฉพาะ กฎหมายหรือว่าอำนาจรัฐที่กระทำ แล้วส่งผลกระทบทางด้านให้ประชาชนได้รับผลกระทบในเรื่องการเมืองเนี่ยมันเป็นการสร้างภาวะความหวาดกลัวชิ้นหนึ่งแน่นอนว่าศิลปินทุกคนเนี่ยสามารถกว่าที่จะสามารถสร้างงานศิลปะหรือสะท้อนสังคมสะท้อนประชาชนมาได้เนี่ย
ค่ะ
มันต้องอยู่ในภาวะที่อาจจะก้าวพ้นความหวาดกลัว การที่ยังมีนักโทษการเมืองอยู่หรือว่าการที่มีเหตุการณ์การเมืองเกิดขึ้นแล้วมีประชาชนได้รับผลกระทบได้รับความเสียหายเนี่ย มันไม่เป็นผลดีกับเสรีภาพของประชาชนแน่นอนการถูกจองจำเพราะฉะนั้น เชื่อว่าศิลปินทุกคนโดยเฉพาะส่วนตัว เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมประชาชน
ค่ะ
ในภาคประชาชนอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็ล่าสุดนั้นสำหรับการที่มีแนวทางในการนิรโทษกรรมก็มีหลายรูปแบบออกมาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นในแง่ของกฎหมายว่าจะเป็นพรกพรบหรือว่าแก้
ค่ะ
เพื่อเพิ่มเติมหมวดในรัฐธรรมนูญนะคะตามแนวทางของนิติราษฎร์นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามขณะนี้ก็ยังไม่ได้ คืบหน้าเข้าไปอยู่ในกฎหมายในรัฐสภานะคะมองว่ากระบวนการที่จะนิรโทษกรรมให้กับประชาชนเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมคะในสภาพสังคมที่ ยังถือว่าความขัดแย้งเนี่ยก็ยังมีคุกรุ่นอยู่นะ คิดว่าเป็นไง
คือ ไม่ว่าเหตุผลของมันจะ เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องขับเคลื่อนแล้วก็ต่อสู้กันไปในงามของศิลปินเองก็จะขับเคลื่อนแล้วก็ต่อสู้ในรูปแบบนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นคือรูปแบบพรก.รูปแบบการแก้ไขกฎหมายเนี่ยมันเป็นเทคนิควิธีในการเคลื่อนไหวแต่เราสนใจในส่วนของ
อืม
concept หรือโครงสร้างหรือหลักเกณฑ์มากกว่าหลักเกณฑ์ข้อแรกอย่างที่บอกไปก็คือว่าต้องนิรโทษกรรมในภาคประชาชน
ค่ะ อืม
แล้วก็ยกเว้นก็คือไม่นิรโทษกรรมของ เจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้ที่ใช้อำนาจในขณะนั้น
ค่ะ อืม
แล้วก็ประชาชนเนี่ยก็ไม่ได้หมายรวมว่าเฉพาะเป็นคนเสื้อแดง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเสื้อไหนที่ได้รับผลกระทบ
อืม
กับ ในส่วนของเรื่องการเมือง ก็จะสนับสนุนไปในทิศทางนี้
ค่ะ
เหตุผลถามว่าทำไมเราถึงที่จะไม่ได้ สนับสนุนนิรโทษกรรมสำหรับเจ้าหน้าที่หรือบุคคลที่ใช้อำนาจในขณะนั้น
ค่ะ
ก็เพียงเหตุผลเดียวว่าประเทศไทยมีบทเรียนมามากพอแล้ว
อืม
สำหรับการที่จะยอมและนิรโทษกรรมหรือว่าให้อภัยกันโดยที่ ไม่ได้มีบทเรียนให้ประชาชนได้ย้อนกลับไป
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น 14 ตุลาหรือ 6 ตุลาที่ลืมพูดถึงเพราะว่าเราก็บอกว่า ให้อภัยกันคือจริงๆไม่ได้เห็นด้วยกับการ
อืม
คือเห็นด้วยกับการให้อภัยกันแต่หมายความว่าการให้อภัยนั้นน่ะมันต้องเปิดเผยความจริง
อืม
แล้วก็สังคมก็ต้องเรียนรู้ตรงจุดนี้ไปด้วยเพราะฉะนั้นน่ะหลักเกณฑ์แค่นี้แหละที่เรายืนยันก็คือว่า1นิรโทษกรรมเพื่อที่ว่าในส่วนของภาคประชาชนข้อที่2ก็คือว่า ตรงนี้มันจะเป็นการ เหมือนเป็นฉากใหม่นะคืออาจจะมองว่าเป็นฉากใหม่ก็ได้ในเมื่อ การกระทำของภาครัฐที่จะอำนาจรัฐที่เคยทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบเนี่ยต้องได้รับการเยียวยาและจะทำให้เห็นว่าประชาชนทุกคนมีสิทธิเสรีภาพทางด้านการเมืองนี่เป็นการพัฒนาเลยถ้าหากว่ามันมีการนิรโทษกรรมโดยเฉพาะประชาชนเกิดขึ้นคิดว่ามันเป็นพัฒนาการใหม่แน่นอนพัฒนาการนี้อย่างที่บอกไปว่ามันจะปลดโซ่ความหวาดกลัวสำหรับการเรียกร้องหรือแสดงออกมาในจุดยืนภาคประชาชนของตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
และนั่นแหละคือสิ่งที่ศิลปินหรือการทำงานศิลปะที่จะต้องการสะท้อนไปอยากจะบอกนิดนึงว่าจริงๆแล้วอ่ะปัจจุบันศิลปินหรือศิลปะที่ทำงานอยู่เนี่ยเราทำงานตามหลังกลุ่มคนที่เคลื่อนไหวทางด้านการเมืองมาก
อืมคือประชาชนตอนนี้มีความตื่นตัวสูงมากค่ะ
นำหน้าพวกเรามากเราอยากจะสะท้อนตรงนี้แหละเหมือนกันการเคลื่อนไหวของเราที่จะขับเคลื่อนคู่กันไปในพรบหรือพรก.หรือว่ากฎหมายนิรโทษกรรมก็คือสะท้อนตัวนี้ออกไปเพื่อเสรีภาพ
อืม ค่ะ
และความถูกต้องให้กับประชาชนนะคะ
ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ นิรโทษกรรมก็คือเครื่องมือทางกฎหมาย
ค่ะ
ที่จะให้อิสรภาพแล้วก็ทางศิลปะที่เรา ขับเคลื่อนเพื่อให้มีเสรีภาพอย่างแท้จริงด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือการแสดงออกต่างๆก็ถือว่ามี กลุ่มผู้ที่ใช้การแสดงออกในรูปแบบต่างๆในการต่อต้านการรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 เป็นต้นมา
ตั้งแต่แรก
ซึ่งนำมาสู่วิกฤตทางการเมือง 6 ปีกว่าแล้ว
ค่ะ
การแสดงออกทางศิลปะการแสดงออกทางข้อเขียนนี่ก็เป็นผู้ที่ถูกจับกุมคุมขังจำนวนหนึ่งด้วยนะ
ใช่ค่ะในส่วนตรงนี้ในส่วนนั้นก็ถูกจับกุมคุมขังส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็จริงๆนักโทษการเมืองกับการศิลปะหรือการแสดงทางความคิดเนี่ยมันมีบทเรียนมาตั้งแต่
ค่ะ
คุณกุหลาบสายประดิษฐ์หรือว่าจิตภูมิศักดิ์คือมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเราควรพัฒนาแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าในการที่จะแสดงความคิดเพื่อพัฒนาทางการเมืองพร้อมกับพัฒนาความคิดของคนไทยมากกว่าไอ้เรื่องประเด็นทางด้านการเมืองหรือนักโทษการเมืองมันควรไม่ควรจะมีอยู่แล้วในประเทศไทยในจุดนี้ค่ะ
ค่ะค่ะนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณวาดดาวจากกลุ่มกวีราชนะคะแล้วก็คงจะต้องติดตามไปชมนิทรรศการศิลปะเพื่อ
เสรีภาพ
เสรีภาพนะคะในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 28 วันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะนะคะท่านผู้ชมคะรายการถอดสลักข่าวนะคะก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะยังมีข่าวประชาสัมพันธ์ที่สำคัญนะคะจากกระทรวงสาธารณสุขซึ่งขณะนี้กระทรวงได้พัฒนาระบบประกันสุขภาพต่อยอดนโยบายเป็น 30 บาทยุคใหม่เพิ่มคุณภาพโดยเพิ่มสิทธิประโยชน์เจ็บป่วยฉุกเฉินถึงแก่ชีวิตไม่ถามสิทธิ์ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นผู้ป่วยฉุกเฉินสามารถเข้ารับบริการจากโรงพยาบาลทุกแห่งทั้งภาครัฐและเอกชนโดยไม่ถูกทวงถามสิทธิ์ก่อนรักษา แล้วก็ไม่ต้องสำรองจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลนะคะและจะไม่ถูกบ่ายเบี่ยงการรักษารวมทั้งได้รับการดูแลรักษาจนกว่าอาการจะทุเลานอกจากนี้ยังเพิ่มสิทธิประโยชน์ด้วยการเพิ่มความสะดวกให้ได้รับการดูแลและบริการอย่างทั่วถึงสามารถเปลี่ยนหน่วยบริการได้ปีละ4 ครั้งโดยเฉพาะกรณีเปลี่ยนที่อยู่อาศัยก็สามารถเลือกเปลี่ยนหน่วยบริการประจำตามถิ่นที่อยู่ที่เปลี่ยนได้ สะดวกมากขึ้นหากมีข้อสงสัยนะคะสอบถามเพิ่มเติมไปที่สายด่วนสปสช. 1330 ค่ะและก็วันนี้นะคะรายการถอดสลักข่าวหมดเวลาแล้วพบกับดิฉันสุดารังกุพันธ์ได้ใหม่ในโอกาสหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ